ไลอาความไม่จริงใจ ศูนย์ดาวเล่นได้ไหม Attack เก้าหมื่น คิ หนึ่งร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับด้วยความที่ว่ามีตัวละครใหม่มาอย่างไลอาเชิญอายความไม่จริง เขาเป็น Attacker เทคนิคที่เราสามารถจัดบิวจัดทีมได้หลากหลาย และเขาเป็นแค่ตัวละครธรรมดาเท่านั้น เดี๋ยวก็ลงแบบตู้ปกติ ไม่ใช่ตัวละคร limited แต่ความสามารถบอกเลยว่าล้นเหลือล้นหลามมาก เพราะจริงๆแค่ตัวละครศูนย์ดาวก็สามารถเล่นได้แล้ว แต่ยิ่งเราเสริมแกร่งมีดาวเยอะมากขึ้นก็จะได้ทั้งพลังโจมตี และก็จะได้ในส่วนของค่า critical rate เพิ่มมากขึ้น ถ้า สอง ดาวด้วยแล้วก็จะได้เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ตามจำนวน buff ที่ศัตรูได้รับผลอยู่ ส่วน ห้า ดาวนะครับ หากตัวเองมีผลโต้กลับอยู่ จะให้ผลเพิ่มอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดความเสียหายที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ถ้าเราจะเอาแบบผลฟูฟูเพิ่มทั้งคีลดความเสียหายด้วย อาจจะต้องไปเล่นเทคนิคล้วน หรือก็คือสีฟ้าล้วนๆนะครับ เพราะทีมสีฟ้าจะมีพวกผลโต้กลับหลายตัว แต่ถ้าจะเล่นแค่ตัวเดียว เราสามารถเล่นไลอาคู่กับทีมไหนก็ได้ โดยเฉพาะทีมผสม เพราะ skill ติดตัวของเขา เมื่อเวลาเขาเริ่ม turn เนี่ย เวลาเราเอาไปเข้าคู่ ถ้า defense ก็จะได้ลดความเสียหาย ถ้า Attacker ก็จะได้เพิ่มความเสียหาย ส่วนถ้าคู่กับ Supporter จะได้เพิ่มความคล่องตัวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Debuffer ได้ผล เอช พี บวกสาม ส่วน Healer ได้ผล barrier นะครับบวกหนึ่งร้อย ของพลังโจมตีเป็นเวลา หนึ่ง turn การที่เป็นจอมเวทคู่หูก็คือเราแค่วางคู่กันแบบนี้นะครับ นี่ก็คือได้ผลของคู่หูแล้วนะ ถ้าอยู่ช่อง หนึ่ง ตัวละครช่อง สองเนี่ยเราใส่ตัวไหนก็จะได้ผลของอันนั้น ถ้าอยู่ช่อง สาม หรือ สี่ ตัวละครที่ใส่เป็นสายไหนเราก็จะได้ผลของสายนั้น ไม่ใช่แค่มี skill ติดตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ skill พิเศษที่จะให้ผลตามจอมเวทของคู่หู เวลาเราใช้งาน skill พิเศษ ถ้าคู่กับ Defender จะล้างอมตะศัตรูได้ ถ้าคู่กับ Attacker จะโจมตีพร้อมล้าง barrier ศัตรูได้นะครับ ส่วนถ้าคู่กับ Supporter จะลดความคล่องตัวของศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และคู่กับ Debuffer จะให้ผลลด เอช พี กับศัตรู สาม ส่วนถ้าคู่กับ Healer จะให้ผลปิดกั้น barrier กับศัตรู สอง turn ฉะนั้นความสามารถตรงนี้ขึ้นอยู่กับจอมเวทคู่หูของเรา ส่วน skill สอง จะเป็น skill แบบหมู่ ซึ่งจะโจมตีพร้อมล้าง buff กับศัตรูที่กำหนด แต่นี้ต้องมีหน้า skill ของเขาก่อนนะครับไลอาถึงจะโหด ถ้าไม่มีหน้า skill ก็จะไม่ได้ผลของการล้าง buff และ skill ติดตัวของหน้า skill เนี่ย เมื่อโจมตีก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีพร้อมเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นหน้า skill หนึ่งดาวนะ ถ้าหน้า skill ห้าดาวก็โอกาสจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้น skill แรกยังทำการคัดลอก buff ของศัตรูสองชนิด แล้วก็ให้ผลยืดเวลาโต้กลับหนึ่ง turn กับตัวเอง ถือว่าเป็น skill ที่ดีมาก ส่วนในเรื่องพรสวรรค์เราจะจัดตรงไหนก็ได้ เราจะเอาความละเอียดคู่กับเพิ่มเจาะเกราะและเพิ่มแม่นยำเป็นพื้นฐานของสาย arena ส่วนสีฟ้าเราก็ให้ผลจิตใจที่ไม่ย่อท้อนอกนั้นแล้วแต่ได้เลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ด้านตอนนี้ผมไปถอดของของอาสตาทำให้อาสตามืดเนี่ยพลังลดไปค่อนข้างเยอะ <laughs> ยังไม่ได้ทำ op ของอุปกรณ์เลย ถอดมาได้พลังโจมตีนะครับ เก้าหมื่น critical rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็ เอ ซี ซี สี่ห้าสี่ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเซตโจมตีติดดาว แล้วก็ speed ติดดาว op ก็จะเน้นไปทางโจมตีแล้วก็ค่า critical ถ้ามีผลโต้กลับนะ โอ้โห บอกเลยว่าค่าคีสูงมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองจัดทีม arena แล้วไปสู้กัน โดยใช้โนเอล อาสตามืดที่ของไม่ค่อยมี แล้วก็วาเนซ่าไลอา การ set skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไลอาใช้ skill ที่สองก่อน แล้วค่อยใช้งาน skill พิเศษ ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างป่วน และเอามาเล่นได้แบบหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟาร์ม ตัวตีบอสได้หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองดู เมื่อถึง turn ของเขานะ เรียกได้ว่าความคล่องตัวเนี่ย น้ำน้ำเนื้อเนื้อ <laughs> เด้งทีครึ่งหลอด เพราะว่าถ้าเราเอามาคู่กับ support ใช่ไหมครับ นี่แล้วก็โจมตีได้แรงด้วยในระดับหนึ่ง turn ของเขามาไว ulti บึ้ม ไวมาก เอาแต่ก็นอนไปแล้ว เมื่อนอนแล้วแบบนี้ก็ต้องหวังพึ่งอาสตาแต่อาสตาไม่มีของนะ ตีเข้าไหมนะ จะรอดไม่รอด เอ้ย ถูถ่ายไปได้อยู่ เจอพวกตัวละครเปิดปั๊บ ป้องกันนี่ก็ตีไม่เข้าอยู่ เอามาต่อสู้กับพวกทีมฟ้าทีมแดง ได้ค่อนข้างง่ายและก็สบายนะครับ แต่ถ้าสู้กับอาสตามืดก็ต้องดูเป็นทีมทีมไปว่าเขาใช้ทีมประมาณไหนเนาะ แล้วก็ตัวไลอาเนี่ยจะเหมาะมาก ถ้าเรากดมือนะครับ ก็จะเก่งมากๆ ดู skill ซะก่อน ulti เข้าไปติดบล็อก แต่ลดความคล่องตัวของศัตรูได้ แล้วก็ turn มาอีกแล้วนะครับไลอา skill หนึ่งดูด buff เห็นไหม นี่เลยโคตรโหด ยิ่งเจอทีมแดงยิ่งโหด เจอทีมผสมก็พอสู้ได้ แต่ก็ต้องดูเป็นทีมทีมนะครับ อันนี้เจอทีมเขียว มีเปิด buff มีลดความเสียหาย เรียกได้ว่าค่อนข้างพร้อม อาสตา ulti ไปก่อน แล้วก็นี่ฮะ ได้คงกระพัน skill สอง ใส่อัศนีพิฆาต แล้วก็เป้าหมายที่กำหนดเนี่ยจะถูกล้าง buff ได้นะครับ ส่วน skill ultimate เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวถึง turn ของเขาอีก turn ของเขามาไวถ้าคู่กับ support แต่ถ้าอยากได้ความแรงจริงๆเนี่ย เราสามารถไปคู่กับ attacker ได้นะครับ ก็จะโหดแล้วก็แรงไปอีก นี่ skill สองอีกทีหนึ่งหายไปแล้ว มิโมซาตัวฮิวถึกๆนี่ก็หล่นได้ ง่ายๆเลย โดนตันไปเรียบร้อย ไลอา skill หนึ่งดูด buff ลดความเสียหาย แล้วก็มาถึงท่าไม้ตายอีก ท่าไม้ตายโคตรบ่อย ulti อีก ลดความคล่องตัวนะครับ และ ulti ของอาสตาปิดเกม เดี๋ยวเรามาลองเจอทีมแบบนี้ดูนะครับโลตัสเมริโอเลโอนาอาสตาจะตีเข้าหรือเปล่า หรือว่าจะจอดก่อน ฝั่งตรงข้ามมีพวกล้างบงล้าง buff ติดเผาไหม้ได้นะครับ อืม ulti ไปแล้ว <laughs> เจเมริโอนี่ไปก่อนชาวบ้านเขาเลย เจอโลตัสล้าง buff skill สองสวนไป อัศนีพิฆาต แม่มด ulti แล้วก็โดนปั่น แต่ถ้าเรากดมือ เราก็จะ control ได้ง่าย เพราะว่าวาเนซ่าเขาจะเปิด ulti ใส่ตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ หลังจากที่ติดเผาไหม้เห็นไหมวาเนซ่าเขาเลือดน้อย เขาก็เลยไม่ป้าย ultimate คงกระพันให้ไลอา ต้องดูที่เลือดตัวละครนั้นน้อยไว้ก่อน นี่พอมีคงกระพันเรียบร้อย ไลอาเราสามารถเปิด ultimate เพื่อลดความคล่องตัวได้ เลือก control นะครับว่าเราจะเอาตัวไหน ให้ turn ของเขาเนี่ยเสีย อาสตาก็จะปั่นก่อน ปกติจะปั่นทีหลังใช่ไหมอ่าที่เหลือเราก็ไป control ไปคุมเอง พอกลับมาอีก turn หนึ่งเราก็ลง skill ไปครับ หรือว่าเราจะดูด buff โดยที่ไม่ใช้ skill ที่สองก็ได้นะ ดูด buff โดยใช้ skill ที่หนึ่งแล้วก็ตีไป อาสตาถ้าอาสตาใส่ของ full เต็มก็น่าจะปิดศัตรูไปแล้ว แต่ในเมื่อปิดไม่ได้ เราก็ใช้ skill หนึ่งนะครับดูด buff ของฝั่งตรงข้ามมาก็ได้แต่ถ้าลดความคล่องตัวเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าติดหรือเปล่านะครับ ใส่อาสตาไปเลยหรือว่าจะปิดศัตรูนั่นปิดศัตรูได้ ก็เรียบร้อย จะเหมาะมากเลยกดมือเนี่ย control เองลดความคล่องตัว เก็บทีละตัวแล้วค่อยๆตี ที่เหลือก็ auto นะครับ เดี๋ยวรอปิดศัตรู อืมใช้งาน skill ประสานเหรอ skill หนึ่งดูด buff แล้วก็ อาสตาปิดเข้าไป เรียบร้อยเดี๋ยวคราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นของเวทดูหน่อยอาสตาจะได้มีโจมตี damage สักเล็กน้อยเพราะถ้าเราสู้แล้วจบศัตรูไม่ได้ก็จะสู้ยากนิดนึงนะครับทีมมาตรฐาน อาสตามืด ตีมาตีกลับติดคงกระพัน skill สองเข้าไปครับ เขามีลดความเสียหายความแรงอาจจะไม่เยอะแต่ skill ถี่และต่อเนื่อง ulti ไปอีกทีนึงลดความคล่องตัวอุ๊ยแรงอยู่นะ ปิดโนเอลไปเลย และที่เหลือ ก็มาถึง turn ของแบ็กอาสตาเป็นตัวเก็บ นี่เลยครับ เอามาสู้เอามาสวนได้อยู่ ผมว่าอย่างเงี้ยสู้ง่ายทีมแดงก็ได้ทีมประสานก็ดีถ้าเราเจอเราก็จะสู้ง่ายยิ่งถ้าเป็น Arena Real Time ก็จะสู้ง่ายไปอีกถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ควรมีมีก่อนก็จะดีมากถ้าใครยังไม่มี Attacker เทคนิคสีฟ้านะครับแนะนำให้เปิดหาอย่างน้อยหนึ่งตัวเพราะหนึ่งตัวก็เล่นได้แล้วส่วนถ้าเราจะเอาเป็นตัวละคร พี วี อี ไม่มีหน้า skill ก็ได้แต่ถ้าเราจะเอาไป พี วี พี ก็ควรที่ต้องมีหน้า skill ด้วยฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้กับไลอาเทิร์นไอความไม่จริงใจหนึ่งตัวละครเทคนิคที่โหดและตอบโจทย์ไปก่อนนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับไปแล้วครับ